ไม่โดดแล้วเหนื่อย
แงบ
เห็นไหม
นี่คือไก่ของเก้น
แกงแกง ได้
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึง <laughs> เอามาให้หน่อย หาถังมาวางให้มันขึ้นดิ เอาเนี่ยวาง
เนี่ยขึ้นดิ อ๋อ เนี่ยนี่
เอาข้ามเฉยเลย
ไม่ได้ นิดเดียวเองแก
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่ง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 ลง
เดี๋ยวนี้สั่งให้นั่งไม่นั่งแล้วอ่ะ
นั่งลง นั่งลง
ขอมือขอมือ
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
เดี๋ยวนี้ไม่นั่งแล้วอ่ะ
นั่งลงขอมือ เจ็บว่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ยอมนั่งเลยได้ไก่อ่ะ
หมาได้ไก่ สับใหม่